เมื่ออบรมจบไปแล้ว จะต้องไปทำงานในหมู่บ้าน อย่ายึดมั่นในตำราที่ได้จากห้องเรียนอย่างเดียว ต้องรู้จักปรับปรุงความรู้ที่ได้มานั้นให้ตรงกับสภาพท้องที่ และคุณลักษณะของคนที่ไปทำงานร่วมด้วย พัฒนากร ต้องออกไปทำงานกับคนหลายลักษณะ หลายคุณภาพ ต้องไปทำงานในท้องที่ ซึ่งสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน เปียกบ้าง แห้งบ้าง จึงต้องใช้ไหวพริบ คือความรู้ มาใช้ให้ตรงกับเหตุการณ์ และสภาพแวดล้อม พัฒนากร ต้องรอบรู้จึงจะทำงานได้สำเร็จ ดิฉัน ชลันดา คำนันดา นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พัฒนากรรุ่นที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ค่ะ
มากมายด้วยหัวใจ
การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ โดยใช้ข้อมูล ที พี แมป ห้า มิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ รายได้ การศึกษา และการเข้าถึงบริการภาครัฐ และเพื่อให้คนในชุมชนรู้จักพึ่งตนเองได้ สร้างความมั่นคงด้านอาหารและคลังยา ดิฉันจึงได้จัดทำโครงการ โคกหนองนาสู่การขจัดความยากจน ซึ่งเป็นโครงการที่ไม่ใช้งบประมาณจากทางราชการ โดยการคัดเลือกแปลงโคกหนองนาต้นแบบ นำผลผลิต และเมล็ดพันธุ์จากแปลงโคกหนองนา ไปช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ให้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เช่นการปลูกพืชผักสวนครัว จนทำให้เกิดเป็นชุมชนแบ่งปัน เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะนางอุดมชอบเสียง อยู่หมู่ห้าตำบลระเวอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล เป็นครัวเรือนต้นแบบโครงการโคกหนองนาโมเดล เข้าร่วมโครงการกับพัฒนาพื้นที่ โดยการปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เหลือกินก็ขาย เหลือขายก็แบ่งปันทำให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน สุดท้าย ขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนและทุกหน่วยงานที่มอบโครงการดีๆมาให้ ขอบคุณค่ะ
บนแผ่นดินไทยจะก้าว
ในอดีต วัดถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางและเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน แต่ในปัจจุบัน วัดได้ลดบทบาทจากในอดีตลงไปมาก อำเภอพิบูลมังสาหาร จึงได้จัดถนนสายวัฒนธรรม โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ โดยมีกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรถนนสายวัฒนธรรม หนึ่งตำบลหนึ่งวัดหนึ่งถนนสายวัฒนธรรมหนึ่งคลังยาและอาหาร เริ่มที่บ้านห้วยแดงหมู่ที่สิบ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร และได้มีการขยายผลไปทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ซึ่งมีกิจกรรมทำบุญตักบาตร แต่งกายด้วยผ้าไทย และปลูกผักสวนครัวและสมุนไพร ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นคลังยาและอาหารสำหรับคนในชุมชนต่อไป นอกจากนี้ยังได้นำสิ่งของ ข้าวสารอาหารแห้ง จากการใส่บาตรไปมอบให้กับครัวเรือนยากจนในหมู่บ้านอีกด้วย การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัว การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก อำเภอพิบูลมังสาหาร จัดกิจกรรมตลาดกลางของดีคนพิมูล โดยให้เครือข่ายโคกหนองนา ได้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้า และมีพื้นที่ให้เกษตรกรพบกับผู้ซื้อโดยตรง เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก กระตุ้นการค้าขายในชุมชน สร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
จาก สวนรุ่งทวีโมเดลนะครับ โครงการในพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ
จากโอท็อปนะครับอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ท่านใดลองมาชิมมาชมได้ครับ
เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อก็ยังมีคนรออีกมาก
บ้านล่องเข หมู่ที่สี่ ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี มีวัดภูยอดรวย สถานที่รอบล้อมไปด้วยองค์เจดีย์สีขาว เรียงรายบนหน้าผา สวยงามมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก ดิฉัน ซึ่งเป็นพัฒนากรประจำตำบลในขณะนั้น ได้เห็นจุดเด่นของหมู่บ้านนี้ จึงได้ขับเคลื่อนให้เป็นหมู่บ้านสัมมาชีพชุมชน ฝึกการทำตะกร้าจากเส้นพลาสติก ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ประจำของหมู่บ้าน วางจำหน่ายที่วัดภูยอดรวย สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ชาวบ้านสอนชาวบ้าน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ลดการพึ่งพิงจากภายนอก และพึ่งตนเองในชุมชนได้อย่างยั่งยืน
ครับมื้อนี้นะครับก็เป็นการ ฝึกอาชีพนะครับ ของทาง พัฒนาชุมชนนะครับของหัวหน้าฝ่ายนะครับขอขอบคุณทางหัวหน้าฝ่ายนะครับครับขอบคุณครับ
ที่ได้ทำให้ไทยแข็ง
ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันได้รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พบว่าคณะกรรมการพัฒนาสตรีไม่ว่าจะระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ต่างมีศักยภาพในตัวเอง และพร้อมที่จะรับการพัฒนาถ้าได้รับโอกาส ดิฉันได้ส่งเสริมสตรีตำบลลาดควาย ที่มีทักษะการทอผ้าขาวม้า พัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านผลิตภัณฑ์ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ จนเข้าสู่กระบวนการคัดสรรดาว และฝึกอบรมการมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวลี ฝึกการตัดเย็บเสื้อผ้า จนนำไปสู่นวัตกรรม ได้รับงบจังหวัด มาสร้างนวัตกรรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โครงการเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์ มอบเครื่องปั่นฝ้ายให้เพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ จนทำให้ตอนนี้ กลุ่มสตรีตำบลลาดควาย มีรายได้จากการทอผ้าลายของพระราชทานอย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ ซึ่งน้องฝ้ายมาอยู่นี่เฮ็ดให้สตรีนี่มีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความเข้มแข็ง มีความสามัคคีกันเฮ็ดให้สตรีอยากมาเฮ็ดงานร่วมกันอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะเอิ้นประชุมหยังสตรีก็คือสิมากกระพึบเลยค่ะแล้วก็น้องฝ้ายจะเข้ากับชาวบ้านได้ดี ให้ความสนใจ ให้ความสนใจให้ความเป็นกันเอง เอาใจใส่กับไอ้ชาวบ้านกับไอ้ประชาชนนะคะ ซึ่งกลุ่มสตรีและกับประชาชนแต่ละหมู่บ้านนี่สิฮักค่ะ ไปไปไสนี่ก็สิถามหาแต่น้องฝ้ายก็คือฮักแบบลูกแบบหลานเลยค่ะ
การเป็นพัฒนากรที่สร้างศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก อยู่ที่ว่าเราทำงานเพื่ออะไร เพื่อตัวเราเอง เพื่อเกียรติยศชื่อเสียง หรือแท้จริงแล้ว เราทำเพื่อประชาชน โดยประชาชน และทุกสิ่งนั้นเกิดมาจากการเรียนรู้ของประชาชนอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดคือการที่ประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
เหนื่อยแค่ไหนจะมีศรัทธา
น้องชลันดาคำนันดาเองนะครับซึ่งเป็นพัฒนากร อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับหรือน้องฝ้ายนะครับ ท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับท่านนะครับ ก็ได้เห็นการทำงานของท่านแล้วนี่ก็ต้องขอชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่า ตัวน้องเองนี่จะเป็นมีบุคลิกนะครับที่จะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับที่ เสียสละนะครับเสียสละ ความสุขส่วนตัวนะครับทุ่มเทให้กับทำงานซึ่งเป็นบุคลิกที่สำคัญของการเป็นพัฒนากรนะทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ หลายครั้งหลายคราวที่ผมลงพื้นที่ไม่ว่าตำบลไหนก็ตามแต่นะครับ ก็จะเห็นน้องฝ้ายของเราเนี่ยนะครับท่านลงไป ทำงานนะครับอยู่ทุกตำบลเลยก็ว่าได้ที่ผมลงไปทำงานไม่ว่าจะเป็นงานของโคกหนองนาโมเดลก็ตามแต่หรือว่างานในขณะนี้ การแก้ไขปัญหาความยากจนน้องฝ้ายนี่เป็นคนที่ที่สวยแล้วก็น่ารักนะครับและที่สำคัญเป็นหญิงแกร่งนะครับ ก็ถ้าหากมี โอกาสนะครับก็อยากให้ทางคณะกรรมการครับได้ขอความเมตตานะครับได้พิจารณาสนับสนุนนะครับให้ น้องฝ้ายนะครับได้ ได้รับการพิจารณารับรางวัลเรื่องของพัฒนากรขวัญใจชุมชนนะครับเพื่อจะเป็น กำลังใจนะครับและก็เป็นเกียรติประวัติให้กับน้องฝ้ายด้วยนะครับก็ท้ายนี้ก็มี วัตถุเล็กๆนะครับที่อยากจะพูดถึงคณะกรรมการครับนางฟ้า พัฒนากรปีหกห้าครับ
ครับสำหรับน้องฝ้ายชลันดาคำนันดานะครับซึ่งเป็นพัฒนากร ซึ่งครั้งดำรงตำแหน่งที่อำเภอศรีเมืองใหม่นั้นก็เป็นบุคคลที่มีบุคลิกลักษณะ ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ากับส่วนราชการแล้วก็โดยเฉพาะ ในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านนะทุกทุกกลุ่มนะครับ ก็ใช้คำว่าครองตนครองคนครองงาน และครองใจผู้ร่วมงาน เป็นมือประสานสิบทิศ ทำให้เกิดการปฏิบัติงานเกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวอย่างยกตัวอย่างก็คือ การประสานให้กลุ่มสตรี ตำบลลาดควายไปรู้จักเรียนรู้รู้จักกับนวัตกรรม ที่วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีหรือวิทยาลัยสารพัดช่างเดิมนะครับ เพื่อนำมาต่อยอดในการทอผ้าซึ่งณปัจจุบันนี้กลุ่มนี้มีความเข้มแข็งขึ้นและการทอผ้าก็จะมีการประยุกต์แล้วก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้า ได้มากยิ่งขึ้นทำให้กลุ่มมีรายได้ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้พี่น้อง มีอาชีพที่ ยั่งยืนได้นะครับก็ยืนยันว่าฝ้ายเป็นคนที่ เข้ากับ ทุกคนได้และขอเป็นกำลังใจในการที่จะสนับสนุนให้น้องฝ้าย เป็นพัฒนากรขวัญใจชุมชนครับ
สำหรับน้องฝ้ายนะครับ ในปีนี้นะครับอำเภอพิบูลได้ส่งเข้าประกวดนะครับพระนากรขวัญใจชุมชนนะครับก็ถือว่าเป็น พระนากรขวัญใจชุมชนจริงๆนะครับเพราะว่าการทำงานของเขานะครับก็ ทำงาน ในระดับพื้นที่นะครับระดับพื้นที่ในหมู่บ้านตำบลเขาก็ทำงาน เข้ากับผู้นำชุมชนงานทุกอย่างได้ตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับส่วน อีกส่วนหนึ่งที่ ผมมองว่าเขาทำงานได้หลายรูปแบบก็คืออย่างงาน สำนักงานนะครับน้องฝ้ายยังมารับหน้าที่งานเรื่องงานธุรการเรื่องการเงินด้วยเนี่ยซึ่งทั้งสองงานนะครับก็ สามารถที่จะบรรลุตามเป้าหมายที่ทาง ส่วนกลางได้กำหนดเนี่ยผมว่า การทำงานเนี้ยประสบความสำเร็จนะครับ งานต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้กับผู้นำกับองค์กรต่างๆ ที่มีอยู่ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยในการพัฒนาเนี่ยนะครับ สมกับที่เป็น พัฒนากรขวัญใจชุมชนจริงๆนะครับขอสนับสนุนน้องฝ้ายในการเป็นพัฒนากรขวัญใจชุมชนครับ
ครับสำหรับน้องฝ้ายเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และก็เข้ากับชุมชนได้ดีมาก งานทุกอย่างนี่จะ ออกมา ผลตอบรับออกมาดี และก็ชุมชนเขาก็ มีความภาคภูมิใจ ทุกคนยังบ่นบ่นเสียดายอยู่อยาก ถ้ามีโอกาสก็อยากให้กลับมา อยู่ศรีเมืองใหม่อีกครั้งก็จะดี
สตรีอำเภอศรีเมืองใหม่ร่วมใจเชียร์น้องฝ้ายเป็นพัฒนากรขวัญใจชุมชนเย้
น้องฝ้ายพัฒนากรชุมชนเฮ้
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เรื่องน้องฝ้ายพัฒนากรชุมชนเฮ้
เย้
เย้ เราเข้าไปชาวกรมการพัฒนาชุมชน